โอ้ยมันจังเลยคุณผู้ชม
นั่นสิมันมากเลยครับผมเอ้ยแต่เต้นนานๆมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยก็เพราะว่าแก่แล้วไงล่ะอ้วนด้วย มันก็เลยเป็นอย่างนี้ไงล่ะคะคุณผู้ชมเห็นไหม
โอ้ยไก่ป่านี่มันก็แล้วตัวเองทำยังไงไม่อ้วนกันนะ
โอ้ยไก่ผอมหุ่นเพรียว slender ค่ะ
ไม่จริงเลยรู้ไหมน้องไก่ป่าอ้วนหน้าหม่ำขึ้นตั้งเยอะ
อย่ามาทำเป็นล้อเล่นอย่างนี้ออกอากาศแล้วไก่ป่าไม่ชอบ
คุณผู้ชมครับผมมีวิธีพิสูจน์น้ำหนักของน้องไก่ป่าครับด้วยสินค้าใหม่ของผมที่จะนำเสนอตอนนี้ครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมเครื่องชั่งน้ำหนักแบบพกพาครับสะดวกใช้งานง่ายพกไปได้ทุกที่ เดี๋ยวมาลองดูน้ำหนักน้องไก่ป่ากันนะครับ <laughs> ดูซะ
ว้ายไก่อ้วนขึ้น
ใช่สิครับต้องอ้วนขึ้นเป็นธรรมดาอยู่แล้ววันๆเอาแต่กินเอาแต่นอนไม่ยอมทำงานนี่แน่
โอ้ยเจ็บค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับเครื่องชั่งน้ำหนักแบบพกพานะครับพกไปไหนก็สะดวกชั่งน้ำหนักได้เที่ยงตรงแม่นยำแบบนี้ ก็โทรมาหาเรานะครับโอ้โหช้อปปิ้งครับ02นะครับ652 0505โทรมาเลยนะครับบอกว่ามาจากรายการเพลินเพลงกับสมหน่อครับผม ว่าแต่เรามีเพลงอะไรมันจะมาให้คุณผู้ชมบ้างอีกบ้างล่ะเนี่ยฮะ
โอ้ยเพลงวันนี้นะคะน่าสนใจค่ะเพลงของคุณหลิวอาจริยาค่ะชื่อเพลงมัวนิ่มค่ะ
โอ้โหคุณหลิวผมละชอบเธอจริงๆครับค่ายเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่เรียกว่าโด่งดังมากเลยน้องไก่ป่ารู้ไหม
รู้ค่ะ
แต่ถ้าทางเราจะเต้นไม่ไหวละเราต้องไปออกกำลังกายจ็อกกิ้งกัน
จ้าจะดีเหรอคะ
เอ้ยลองดูนี่ปล่อยคุณผู้ชมฟังเพลงไปก่อนแล้วเราไปออกไปจ็อกกิ้งกันไป
ไปค่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ลันลันลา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 ลันลันลาลันลันลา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 ลันลันลา ลันลันลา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 ลันลันลา ลันลันลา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 ลันลันลามัวนิ่มมัวนิ่มโอ้โอ้เธอช่างมัวนิ่มมัวนิ่มมัวนิ่มโอ้โอ้เธอช่างมัวนิ่มแค่เห็นฉันยิ้มเธอมามัวนิ่มได้ไง มัวนิ่มมัวนิ่มโอ้โอ้เธอช่างมัวนิ่มแค่เห็นฉันยิ้มเธอช่างมัวนิ่มได้ใจ ฉันไม่เคยบอกว่ารักสักหน่อยแค่เพียงใจลอยเมื่อเธอเงียบหายแค่เที่ยวโทรหา เวลาเป็นไทยมาถูกทักได้ไงว่าฉันมีใจให้เธอ ลันลันลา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 ลันลันลาลันลันลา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 ลันลันลา ลันลันลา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 ลันลันลา ลันลันลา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  ลันลันลามัวนิ่มมัวนิ่มโอ้โอ้เธอช่างมัวนิ่มมัวนิ่มมัวนิ่มโอ้โอ้เธอช่างมัวนิ่มแค่เห็นฉันยิ้มเธอมามัวนิ่มได้ไง มัวนิ่มมัวนิ่มโอ้โอ้เธอช่างมัวนิ่มแค่เห็นฉันยิ้มเธอช่างมัวนิ่มได้ใจ ฉันไม่เคยอยากใกล้ชิดเธอหรอก หายใจไม่ออกยังไงยังงั้นเพลอไปสบตา แล้วขามันสั่นเก็บไปคิดทุกวันว่าฉันมีใจให้เธอ ลันลันลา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 ลันลันลาลันลันลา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 ลันลันลา ลันลันลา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 ลันลันลา ลันลันลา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 ลันลันลามัวนิ่มมัวนิ่มโอ้โอ้เธอช่างมัวนิ่มมัวนิ่มมัวนิ่มโอ้โอ้เธอช่างมัวนิ่มแค่เห็นฉันยิ้มเธอมามัวนิ่มได้ไง มัวนิ่มมัวนิ่มโอ้โอ้เธอช่างมัวนิ่มแค่เห็นฉันยิ้มเธอช่างมัวนิ่มได้ใจ เห็นเธอยิ้มให้ สาวได้บ่อยๆฉันไม่ enjoy มันแปลกตรงไหน แค่งอนเสมอเมื่อเธอใกล้ใครด่วนสรุปได้ไงว่าฉันมีใจให้เธอมัวนิ่มมัวนิ่มแค่เห็นยิ้มก็คิดว่ารักแค่ทายทักก็คิดว่าหลงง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  หลงรักเธอเมื่อไร มัวนิ่มมัวนิ่มมัวนิ่ม มัวนิ่มมัวนิ่มมัวนิ่ม ลันลันลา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 ลันลันลาลันลันลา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 ลันลันลา ลันลันลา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 ลันลันลา ลันลันลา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 ลันลันลามัวนิ่มมัวนิ่มโอ้โอ้เธอช่างมัวนิ่มมัวนิ่มมัวนิ่มโอ้โอ้เธอช่างมัวนิ่มแค่เห็นฉันยิ้มเธอมามัวนิ่มได้ไง มัวนิ่มมัวนิ่มโอ้โอ้เธอช่างมัวนิ่มแค่เห็นฉันยิ้มเธอช่างมัวนิ่มได้ใจ เห็นเธอยิ้มให้ สาวได้บ่อยๆฉันไม่ enjoy มันแปลกตรงไหน แค่งอนเสมอเมื่อเธอใกล้ใครด่วนสรุปได้ไงว่าฉันมีใจให้เธอ ลันลันลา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 ลันลันลาลันลันลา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 ลันลันลา ลันลันลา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 ลันลันลาลันลันลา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 ลันลันลามัวนิ่มมัวนิ่มโอ้โอ้เธอช่างมัวนิ่ม มัวนิ่มมัวนิ่มโอ้โอ้เธอช่างมัวนิ่มแค่เห็นฉันยิ้มเธอมามัวนิ่มได้ไง มัวนิ่มมัวนิ่มโอ้โอ้เธอช่างมัวนิ่มแค่เห็นฉันยิ้มเธอช่างมัวนิ่มได้ใจ